เออ นี่
นี่นี่นี่
กบ กบว่าแล้วกบกบโอ้
มันเต้นออกมาสิ
เออโอ้โห
ว้า
ตัวใหญ่
ขัวมะหอย ขัวมะหอยก็คือ ขัวมะหอยก็คือไป ไปขุดหอยตรงที่มัน
เออ
อยู่ในดินเขาเรียกว่าขัวบักหอย
ไปไป
อันนี้คือน้องสระ
ใจใจใจ
อันนี้น้องสระที่
เนี่ยว่ะ
อันนี้คือน้องสระที่
เออ
น้ำมันแห้งแล้ว
เออเออ
แล้วมันก็จะมีหอย แต่ไม่รู้ว่า นี่ไงนี่ไงนี่ไงต้องไม่ใช่ ไม่รู้ว่ามันจะมีไหม รูปูมันเป็นยังไงอ่ะ ถ้าขมอ่ะ เอาไม่ใช่ นี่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 เห็นไหม อันนี้คือหอย เนี่ย อันนี้คือหอย มันต้องต้อง นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ นี่แหละเขาเรียกว่ามันอร่อยนะ
ไหน
อันนี้แม่อันนี้แม่ ขุดละ เรามาดู มันจะมีไหม ต้องทำแบบนี้โอ้เจ็บ เนี่ย
ไป
อันนี้คือมัน ถ้าถ้าสมมุติว่า มันต้องเคาะๆแบบนี้อันนี้คือมันเน่า <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วเม็ด
นี่ ไหน
ใกล้แล้ว ใกล้ตายแล้ว <laughs> คนขุดเนี่ย ไม่ใช่อ่ะไม่เห็น
มึงล่วงเขาที ล่วงไอ้เบิ้งนะ
นับไม่ได้
อันนี้นี่ไหม
เอาตัวมันด้วย
ไหนไหนเจอละไหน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 
นู่นตัวมันอยู่นู่น เห็นไหมน่ะ น่ะเห็นไหม เห็นไหมน่ะ ไหนมาดูดิ
อำนดล่วงล่วงล่วงเลยมือหน่อยไหม
ไต่ขึ้นมาลูกนี่เห็นไหม
เออแล้วแล้ว
มันจะหนีบเราไหมอ่ะ โอ้ยแม่ตัวใหญ่อยู่ด้วยแม่มันงามเลยนดนด
นดล่วงแม่นด
นดหลวงแล้วแม่
<laughs> มือหน่อยแม่
หนีบมือได้ลูก
<laughs>
มันไม่ไม่กบพร้อมบ่แม่
หึ
ไม่ใช่
อยู่กบบ่
บางตัวก็อยู่กับกบนะ นี่มันจะออกมาแล้วน่ะ
เนาะจับมาจับมาลูกจับมา
ดินเหนียว เออมันดินเหนียวลูก
อืมเดี๋ยว <laughs> จับจับนดจับแล้ว อึ๊บเออ นี่ <laughs> อื
ดินมันเหนียวอ่ะเหมือนมันมีกบแต่มันไม่ใช่
ม
ใช่เหรอหูมัน
หันเดทั้งหน้านะเออ
แม่ หน่อยหน่อยหนึ่ง หูหน่อยหน่อยนึงได้ไหม
อันนี้มันหูหน่อยบ่
อืม
อูบ่น้อยเด้อล่ะ เฮ้ยโบ เอาเอาไม้ให้เลย อืม ตัวหน่อยเอาอีกบ่ อุ้ย
ใหญ่มาก แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็น รูงูหรือเปล่า
ที่สิขุดได้บ่
แต่มันกัดกูด้วยมากนี่ตายดิ
มีงูป่าแล้ว <laughs>
ต้องแกะๆอยู่
งูปู
มันหูกับปู
กูเลย
คน เอามา ไปญี่ปุ่นป่ะล่ะ
อืม
นี
อุ้ยตัวใหญ่
่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่
จุ
นี่บ่ใหญ่บ่
อื ม
อยากของห่วงที่มันห่อนที่มันแดด นี่เรื่องกูขุดไปให้หูมันนี่มันบ่เห็นเลย
โอ้ยนี่ มันพูดยากกว่า
ฮะ
มันพูดยากจริง
มึงอยากได้กูหอนกูไม่มีหมวก
เนี่ยเอาไหม
ไปล้างมันไหมแน่นั่น
ตัวเล็กเนี่ยฮะ
แต่เลยก็เอา
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ก็
มันล้างว่าเป็น
นี่ปู
ไปยืน
แล้ว
ปูดอง นี่โอ้ย
โอ้มาไปล้างของขายไม่แน่คุณ
นี่เจอแล้ว นี่นะ
พอได้หายหนอง
ตัวแค่นี้ ไม่ต้องมีเพื่อนนะ น่ะเห็นมัวเม็ด นี่ตัวใหญ่ด้วย
มันห่อนกันเลย
นี่
ใช่ใช่
นี่
มันจะอยากหูกัน
หอย
อืม
นี่
โอ้ยแซ่บิติ
ไม่ต้องมีตรงนี้นานโอ้ยนวลอยู่นวลบางง่ายนึง
โอ้ยหายเน่าแล้ว
มีก้อนนอนใหม่
มันต้องมีรูกับรูปูด้วย มันสวยมาก อืม
มันมาแล้วก็ใส่ปูเพิ่นได้บ่
โบ
อืมเจอแล้ว เห็นได้ไง
อืม เอ๊ะ
ไว้เลยคัน
อะไรเออ
โลละร้อยอยู่
โอ้โห
โอ้ กบหมดแล้ว
โมแม่นหรอก
แม่นบ่หู
บ่มีดอกบ่เข้าไข่ดอกบ่บ่เข้าหูดอก
อืม อ๋อ
กินหลายตัวเลยจนไปอยู่เสียใดเบิด้
โอ อืม
แม่นบ่บ่
แต่ว่าตัวใหญ่อยู่ได้คันตัวใหญ่กับปูแม่
นี่คือแข็งกัน
หายไปเนาะเพิ่น ขึ้นมาได้ก็ขึ้นมาตายเลย
เจ็บ มันแข็งแห้งหมด นี่ หุ่นมึกลอกนี่แม่
เห็นตัวมันอยู่บ่
โอ้โห
โอ้ย
น้ำมีตัวนี้
ตั้งแต่แม่เขาขวดมา
อื ม
อิหยัง
ยังไม่กบอยู่
อืม
โอ้ยแม่นบ่ใหญ่ใหญ่
เอาแบบนี้นะ
ขึ้นมา
นี่มันตายแล้ว
โอ้ยอยู่ไหนล่ะมันโอ้เก็บเก็บเก็บ
ยกก็มีบ่กบก็มีนั่นนั่น
กบว่าแล้วกบกบโอ้
โอ้ย
แล้ว
ตั้งแต่นักว่าตื่น
เออโอ้
บ้า
ตัวใหญ่เอ
โคตรใหญ่เลย
ใส่พูด
ย่านแสงมา
ดูดิ
หัวหัวกัน
ตัวใหญ่มาก
กู ไหนอีก
บอกแล้วมี มันต้องมีกบมันเต้นออกมาเลยบ่
หัวหัว
เอาไปเลี้ยงได้ป่ะเนี่ย
มันบ่ใหญ่ดอก
แม่แม่อันเดฮักคำบ่
บ่
จะหักแล้วมันก็ขึ้น
อาจจะหักผลมันง่ายหลายค่ะ
โอ้ เป็นไงเลย เกือบกูบ่ทันหาไปได้บ่บ่ทัน
กูแม่คุณ
โอ้ตัวง่ายนึงนี่
อืมโอ้คืออยู่น้ำกันเด้ทั้งปูทั้งกบ
มันอยู่กันมันบ่กัดกัน
ปกติปูมันก็สิกินกบไง
เกือบแน่
กัน
มันอยู่นำกันล่ะ
เด้อ
ไม่ง่าย
อืม
เลยกบเสยพ่อ
อันนี้คือกัดหัว
พี่พี่ น้ำมาห่อนบ่ ไม่ใช่กบมาก
หัวตานด้วย
โอ้รู้เลยได้เลย
คือปัญหาหมวกไว้หน้าหมู่บ้านเบิดบ่
แอบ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  ฮ้อนหาตากแดดฮ้อน
แม่ตัวนี้มันละเอียดเลย
จุ๊บ
อีกหูหนึ่งงามค่ะ
นู่นหลายพูดเลยสูงปานนี้ แม่งคนกับปานนี้
ปอ
งามเนาะ ยังคือเก็บ
ฮะ
<laughs> งาม บอกแล้วกบ อย่าเชื่อ
หาใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวกันน้ำตาลเอาก่อน ต้องมีกบแท้นะ
น้ำมันเลย ไปตาตาเลย เอาสุดๆเลย น้ำมันอยู่ตรง ไม่ใช่
มีเด็กน้อยเด็กน้อยมาจังไหนเด็กน้อย หากบให้เด็กน้อย นี่หยัง
หอย
<laughs> เขาไปหากบ
กบมันหายากไง มันแดดอยู่ หา ถ้าแดดก่อน แล้วไปหาใหม่
นั่นดินั่นดินั่นดิ
รู้ได้ไงว่ามันดังแบบนี้
เอา ก็ของแข็งกระทบกับของแข็งก็ก็ก็แก๊กแก๊ก
นี่แหละ
นี่แหละมันกินกบตัวใหญ่กบใหญ่ กบแพนด้า มันคือทิ่มน้องมาเฮ้อน้องอยู่กับผู้ใดสองตัวนั่น อันนี้แม่นบ่
ไม่ใช่
อืม
นั่นเหรอ
<laughs> นะ
เออเออเออจับเอา
โอ้ย
ไม่ดูใช่ ตรงนี้ตรงนี้กัน
กบแท้ๆเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวดู
พุ่นน่ะ
ตัวไหนเนี่ย
เอ้ย
ไหน
โอ้ย บุ้ย
ไปเอาหน่อยมาไป
รอแป๊บรอแป๊บ
นั่งแต่ว่ามันหลายอย่างเนี่ย โอ้
บ่นี่เป็นด่างมันเป็นหยัง
ย ออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้ย ก็กอคักกอโพดแท้เพิ่นแค่เคลียร์ให้มันไต่ออก อืมเบิ่งดูมีกบบ่
อืม
นุ่มบ่
อืมขี้ดินซื่อ
อืม งาน นี่แป๊บเดียว ผลงานได้กบตัวหนึ่ง